กะทู้ เมืองแห่งเหมืองแร่ สารคดีที่ได้เก็บรวบรวมเรื่องราว เกี่ยวกับการทำเหมืองแร่ในอดีตอันทรงคุณค่า เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชน ให้มีความรักและความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีท้องถิ่น เมืองกะทู้มีการทำเหมืองแร่ดีบุกในหลายรูปแบบ เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพพื้นที่ เทคโนโลยีและภูมิปัญญา เหมืองรูหรือเหมืองปล่อง คือหนึ่งในรูปแบบการทำเหมืองแร่ของคนกะทู้ในยุคนั้น เป็นวิธีการที่มนุษย์ใช้ในการหาแร่ต่างๆ รวมถึงแร่ดีบุก เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆ จนเป็นเครื่องการันตีได้ว่า เมืองกะทู้คือเมืองแห่งเหมืองแร่
เหมืองรูนี่ก็ต้องขุดลงไปในดินถูกไหมแล้วก็แรกเพื่อนคุณก็ต้องสำรวจก่อนว่ามันจะดีไม่ดีเราก็ต้องขุดในทำนองแบบขุดบ่อแต่ว่าขนาดไม่ใหญ่เกินไปขนาดตัวคนลงไปพอหลวมๆนะสักคนหนึ่งนะลงไปเพื่อไปดูว่าข้างล่างมีสายแร่ไหมสมมติว่าถ้ามีสายแร่มีความสมบูรณ์พอไหมถ้าความสมบูรณ์ไม่พอก็ต้องขุดใหม่เพื่อไปหาที่ที่ว่าเหมาะแล้วก็ต้องดูว่าข้างใต้นั้นมีน้ำเยอะไหมสำคัญมากเรื่องน้ำนี่เพราะว่าเราต้องเอาน้ำขึ้นให้ทันไม่งั้นเวลาเราขุดขึ้นมาน้ำมันออกเราจะทำไม่ได้เราต้องดูด้วยว่าเวลาขุดหลุมลงไปหนแรกเนี่ยเราต้องขุดให้ถึงชั้นดินดานเลยถ้าเป็นไปได้นะเพราะว่าพอชั้นดินดานปุ๊บเราจะเห็นว่าน้ำออกเยอะหรือน้อยแค่ไหน ถ้าเราขุดไม่ถึงล่างเราจะไม่รู้ว่าน้ำมากหรือน้ำน้อยคราวนี้พอเราเจาะดูแล้วเราดูว่าเราทำได้เราก็เปิดหน้ารูไงเปิดหน้ารูก็ตีรูลงไปใช่ไหมเราก็ต้องหาทำเลว่าจะตีจากบนตีจากข้าง หรือว่าตีทำนองว่าตีรูลงไปให้มันเฉียงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ แล้วแต่คนโบราณถูกไหมแล้วแต่สถานที่คราวนี้พอเราขุดลงไปปุ๊บมันก็ต้องมีหลายคนคือมันต้องมีคนค้ำรูไปเรื่อยใช่ไหมตัดไม้ค้ำรูไปเรื่อยไอ้คนขุดก็ขุดดินขึ้นมาสาวขึ้นมานะเสร็จแล้วคราวนี้มันต้องมีคนที่ว่าตักน้ำอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมทั้งเอาดินขึ้นมาด้วยคุณต้องเอาน้ำขึ้นมาด้วยคุณต้องเอาสองอย่างนี้ให้ทันถ้าเอาสองอย่างนี้ทันคุณก็เดินหน้าได้ถ้าสองอย่างนี้ไม่ทันคุณก็เดินหน้าไม่ได้คือคุณก็เข้าไปจนว่าเทียนดับถ้าเทียนมันยังสว่างก็ทำไปเรื่อยๆมันจะมีอากาศอยู่ไงแต่ถ้าเทียนทำท่ายังไม่ดีแล้วก็ต้องถอยหลัง ที่ผมพูดก็ตรง หลังวัดฉลองที่ผมเห็นนะหลังวัดฉลองแล้วก็ตรงไอ้งิมซานไอ้นี่ไอ้งิมซานนี่ฟังก็พูดนะว่าสมัยก่อนนั่นตอนขุดทำเป็นเหมืองหามันพอเราขุดลงไปก็ไปเจอเหมืองรูอยู่ข้างล่างอะไรทำนองนั้นอ่ะเสร็จแล้วถ้าบนภูเขาก็ทำคาก็ไม่อยู่แถวกะทู้ก็แถวตอนนี้ก็แถวสนามกอล์ฟเลดเมลเทนหรือล็อกปาล์มแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะที่ว่ามีคาตัวใหญ่มากนะข้ามมาทางไอ้ศาลเจ้า ศาลเจ้ากะทู้แต่ก่อนมันจะมีโรงพักอยู่นะแต่แล้วหลังโรงพักนั่นตอนนี้มันจะเป็นขุมน้ำใหญ่อยู่ก็ประมาณ9 8 9 10 ไร่ขุมนั้นนะกับขุมไอ้ตรงที่ว่าอยู่ไอ้เลดเมลเทนไอ้ขุมนั้นก็คาตัวใหญ่มาก เราเคยไปยืนดูอยู่ข้างบนนะแทรกเตอร์2 คันนี่หมายถึงว่าเดินขนานได้เลย ไอ้ดินดานนี่ก็มีผลนะ <laughs> ไอ้ดินดานนี่นะบางทีนะดินสีเขียวดินดานสีเขียวนี่แร่ค่อนข้างจะดีนะบางที่นะนี่พูดถึงนะไอ้ที่เจอมานะถ้าดินสีเขียวนิ่มๆนี่แร่มักจะดีเหมืองรูบนภูเขานะถ้าสมมุติว่าที่ผมเห็นที่หาดใหญ่นะหาดใหญ่นี่เขาไม่ได้ทำคานะเขาจะทำตามสายแร่เป็นเส้นมันจะเป็นเส้นแร่อีกนะมันคือเขาก็เจาะรูเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็เดินตามไอ้คล้ายๆกระสะบนเขาเนี่ยเขาเรียกกระสะเขาแล้วเขาก็ตามกระสะเขาเนี่ยเข้าตามสายแร่เข้าไปบางแห่งนะเพราะว่าบนยอดเขานี่นะส่วนมากมันจะเป็นที่กำเนิดของแร่ไงแร่ที่ว่าอยู่บนภูเขานี่มักจะเป็นก้อนโตเป็นก้อนอย่างนี้ทั้งนั้นส่วนแร่ที่เป็นที่ราบมันจะละเอียดเสร็จแล้วไอ้เวลาเราตามเส้นแร่บนภูเขานี่มันจะได้แร่เป็นก้อนๆนะบางทีไอ้นี่พูดถึงว่าเป็นกระสะภูเขานะมันก็คือคุณเข้าไปนะไอ้กระสะนี่นะมันจะขนานกับพื้นอ่ะเพียงแต่ว่ามันจะลงลูกอย่างนี้หรือว่าอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่ว่ามันจะอยู่ขนานกับพื้นโดยมากดินบนภูเขานี่ดินดานมันจะเริ่มโผล่ให้เห็นเพราะว่า มันเป็นที่สูงใช่ไหม แต่บางที่ที่ว่ามันมีสายแร่ มันจะเป็นสระภูเขามันเขาเรียกแต่ว่าที่เขาเอานี่นะที่เขาตีเหมืองรูเข้าไปนะคือบางทีมันแข็งเขาขุดไม่ได้เขาก็เจาะเอาตามสายแร่เพราะว่าที่บนภูเขามักจะแข็งไงส่วนสายคาที่ภูเก็ตนี่นะมันจะเป็นเส้นยาวเลยไอ้คาภูเก็ตนี่ทำง่ายกว่าเพราะว่าคุณจะเจาะคุณต้องดูว่าไอ้สายคาอยู่ตรงไหนก่อนคุณต้องหาสายคาที่ยอดเขาก่อนว่ายอดเขานี่มีคาไหมมียอดคาไหมเขาเรียกยอดคานะถ้ามียอดคามันจะนิดเดียวบนเขาภูเขามันจะเล็กแล้วพวกนี้มันจะบานลงมาเรื่อยไงบางทีบานแล้วก็คอดก็ได้ มันไม่มีรูปแบบพวกนี้ไงคือถ้าคุณไปเจอของดีๆมันก็ขยายให้คุณไงไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องสำรวจก่อนทุกอย่างคุณจะอยู่ๆเอ้ยมีแร่นะไปทำเลยไม่ได้เจ๊งอย่างนั้นเจ๊งกลับบ้านเลยเพราะฉะนั้นคุณจะต้องสำรวจคุณต้องคิดดูก่อนว่า ในรูเนี่ยทำแล้วคุ้มไหม ต้องเรียกคนมาทำกี่คนบางทีทำกัน 40-50 คนนะรูเดียวใช่ไหมเพราะมันต้องใช้แรงงานทั้งนั้นไงเสร็จแล้วไอ้คาที่บนภูเขาแบบไอ้ Red Mountain อะไรแถวนั้นนะมันพอมันจะขวางอย่างเงี้ยขวางตะวันแล้วเราก็เจาะเข้าด้านข้างแค่นั้นนะแต่ว่าบางทีมันก็มีน้ำนะแต่น้ำมันจะน้อยหน่อยมันทำง่ายเพราะว่า มันไม่ค่อยมีน้ำหรอกพูดง่ายๆน้ำมีก็น้อยมันก็มีน้ำฝนที่ว่าซึมลงมาตามสายคาไงเพราะว่าดินดานนี่มันจะน้ำจะซึมไม่ได้
แม้ว่าการทำเหมืองรูจะไม่มีให้คนรุ่นหลังได้พบเจออีกแล้ว แต่การบอกเล่าเรื่องราวการทำเหมืองแร่ในวันวานยังคงก้องในใจลูกหลานชาวกะทู้ได้เป็นอย่างดี เป็นต้นทุนของการศึกษาประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าที่ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และศึกษารากเหง้าต่อไป